สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลไม้ต่างๆกันนะคะ
หนังสือหน้า สี่สิบแปดถึงห้าสิบเอ็ด นะครับ
ผลไม้จ้า
กล้วย เธอชอบกล้วยไหมคะ
มะม่วง เธอชอบมะม่วงไหมครับ
ส้ม เธอชอบส้มไหมคะ
มะละกอ เธอชอบมะละกอไหมครับ
มังคุด เธอชอบมังคุดไหมคะ
แตงโม เธอชอบแตงโมไหมครับ
เธอชอบผลไม้อะไร
ผมชอบกล้วยเพราะกล้วยอร่อย
เธอไม่ชอบผลไม้อะไร
ผมไม่ชอบมะม่วงเพราะมะม่วงไม่อร่อย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จำกันได้ไหมเอ่ย แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ